มาดูดวงกันครับสำหรับดวงชะตาของคุณ10วันสุดท้ายในเดือนเมษาว่าการเงิน10วันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับการเงินนะมีแนวโน้มว่ารายจ่ายเข้ามารอรายรับก็เข้ามาคือหักลบกบแล้วแทบไม่เหลือนะครับแต่ไม่เป็นไร มีรายรับเข้ามาดีกว่าไม่มีเลยนะแนะนำนะทำบุญ5 บาท 10 บาท บริจาคเงินให้กับพวกเด็กผู้ยากไร้นะครับอาหารกลางวันโรงทานจะเป็นการแก้ดวงชะตาของคุณต่อมาคนวันจันทร์นะครับรายจ่ายมากช่วงนี้นะมีเรื่องบีบหัวใจมีเรื่องให้ทุกข์ใจมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องการเงินค่อนข้างมากนะครับก็แนะนำนะครับจริงๆทำใจแข็งๆไว้เดี๋ยวไปปลายเดือนอีก5วันสุดท้ายมันจะมีเงินก้อนเข้ามาทำให้มันยื้อชีวิตไปได้ครับแนะนำนะครับสวดคาถาเงินล้านวัดท่าซุงสวดคาถาพระฉิมพีของแม่ชีบุญเรือนนะนี่เป็นการเสริมดวงชะตาของคุณทำให้การเงินเนี่ยมันดีขึ้นมาหรือถ้ามีโอกาสทำบุญโรงพยาบาลโรคหัวใจดีต่อมาคนวันอังคารการเงินการทองดีครับนะมีดวงชะตาว่าจะได้เดินทางต่างประเทศหรือว่าจะเงินก้อนจะเข้ามาจะได้รับโชคฟุกนะมีดวงชะตาจะได้เงิน ดีนะจะมีคนหยิบยื่นจะมีคนส่งเสริมดีนะถ้ามีโอกาสทำบุญมูลนิธิที่เกี่ยวกับพวกสตรีหรือว่าผู้หญิงอันนี้จะดีต่อมาคนวันพุธนะเขาบอกว่าจากที่ช่วงก่อนเนี่ยโอ้ยมันติดขัดมาเหลือเกินนะติดขัดมามากเนี่ยนะเริ่มมีแสงที่ปลายอุโมงค์มีดวงชะตาที่จะมีการเงินมีเงินเข้ามาทำให้หล่อเลี้ยงทำให้ฟื้นขึ้นมาได้แต่ยังไม่ได้คล่องมากนะก็แนะนำทำบุญเกี่ยวกับพวกการถวายดอกไม้นะ เอาดอกไม้เนี่ยถวายพระพุทธนะหรือว่าเอาดอกไม้ไปทำบุญ ที่โรง ที่วัดหรือถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยก็เอาดอกไม้ไปให้เขานะครับเพื่อเสริมพลังความสดชื่นต่อมาคนวันพฤหัส การเงินการทองดีกำลังจะได้รับดอกเบี้ยกำลังจะได้ เงินที่เขาเรียกว่าเงินงานที่ลงทุนไปมันกำลังผลิดอกออกผลดีนะถ้ามีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับดอกไม้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กทำบุญกับเด็กปัญญาอ่อนอันนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณต่อมาคนวันศุกร์นะการเงินไม่ดีนะการเงินไม่ดีคือว่าง่ายๆว่าได้มาทางหนึ่งจ่ายไปทางหนึ่งนะไอคนที่คุณรอคอยเงินเขาอยู่ว่าเขาจะให้เงินยังไม่ให้นะคุณจะได้เงินจากคนอื่นแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอต่อที่คุณรอแนะนำนะถ้ามีโอกาสทำบุญโรงพยาบาลโรคมะเร็งทำบุญสมทบทุนสร้างตึกโรงพยาบาลคือการแก้ไขดวงชะตาของคุณต่อมาคนวันเสาร์การเงินการทองคุณดีพอมีโชคมีเกณฑ์จะมีโชคจากเพศตรงข้ามมีดวงชะตาคู่ครองคนรักจะนำโชคลาภมาให้การเงินการทอง